ฮัลโหลทุกคน วันนี้สองจะมาพาดูอัปเดตใหม่ล่าสุดของเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่า บอกเลยนะคะว่ามีระบบพร้อมกับคลาสใหม่เพียบเลยค่ะ ตั้งแต่ระบบปาร์ตี้แอดมินสุดปั่นแจกฟรีเพชรจุกๆ อีเวนต์เปิดกล่องเราได้เพชรคูณสอง สี่คลาสใหม่ที่เพิ่มเข้ามา รวมถึงระบบที่สำคัญที่สุดระบบ Challenge ระบบ Talent ที่ใช้เพชรปลดสกิลเสริมของคลาสทำให้เก่งขึ้นได้มากกว่าเดิม จะน่าสนใจแค่ไหน คลาสไหนโหด คลาสไหนปั่น ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ กราบสวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับยายสองอีกแล้วนะ ตอนนี้นะคะมีอัปเดตปาร์ตี้เข้ามาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะโดนแอดมินแกล้งแค่ไหนนะ น่าสนใจมากเลย เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะว่าแอดมินเขาจะแกล้งอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะเฮ้ทุกคน เดี๋ยวเราตัดต้นไม้ระหว่างที่กองไฟกันเลย ขออ่านก่อนดิมีอะไรบ้างวะ อัปเดตปาร์ตี้นะคะ เราจะ respawn ตัวเองทุกวันนะคะวู้เค้กน่ากินมากง่ำขอกินกันเลยฉันว่าคุณต้องการอันนี้นะ อะไรเอ่ยโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเราไปเราไปสับกระต่ายก่อนนะคะ
A few moments later.
เฮ้ย อุ้ย What What the Oh Oh my god ตัดต้นไม้ค่ะ เร็วค่ะ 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 เพชรเต็มเลย เพชรเต็มเลย มาเร็วๆเธอ เพชรเต็มเลยเร็ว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 มาสับกันมาสับกัน โอ้ my god ต้นไม้ใหญ่มากเธอ ต้นไม้แห่งเพชร ข้างในน่าจะมีของล้ำค่าอยู่แน่ๆเชื่อฉัน อุ้ยอุ้ย อุ้ยว้าว โอ้ my goodness เร็วเร็วเก็บค่ะ เก็บค่ะ เก็บค่ะ เก็บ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 อุ้ยแกอุ้ยอุ้ยอืมอืมปาดปาดเยอะมากปาดปาดปาดหูเยอะมากกี่เพชรแล้วนับให้หน่อยนะทุกคน นับให้หน่อยนะโอ้โห เมื่อกี้ได้กี่เพชรแล้ววะ เธอเยอะมาก คือตอนนี้เวลาเราสั้นมาก ดังนั้นเราจะเพิ่มเวลาให้คุณนะ เราจะเร่งเวลาให้ด้วยสิ่งนี้เลย สิ่งไหนวะ ไหนคืออะไร หุยหุย
Oh my god! What is that?
หุย ว้าว speed boost โอ้โห speed boost ที่โกงที่สุดค่ะทุกคน ดูค่ะ speed boost ที่โกงที่สุดหุยเร็ว มันเร็วมากเลยอะเร็วมากเลยดิ เร็วมากเลยอะอุ้ยปื๊บปื๊บโอ้โห นี่คือคลาสที่เรากำลังทำคลาสคลาสอะไร ไหนคลาสไหน คลาสนี้นะ คลาส support มันคือคลาส support มันคือคลาสผู้สนับสนุนค่ะ คืออะไรอะมี support note support note คืออะไรอะมีปุ่มด้านขวาเกิดขึ้นเรากดเลยนะ What support player ไป พี่แบร์ Mercy
Heroes never die.
Mercy Overwatch คืออะไรอะ บาดเจ็บ ถ้าสมมติบาดเจ็บแล้วคือยังไง อันนี้คือเรา support กันแล้วกันใช่ไหม Oh my god ทุกคน ฉันงง กลับมาที่แคมป์เร็ว ไม่มีเวลา ไม่มีเวลามากแล้ว ทุกคน นี่คืออะไรอะดินเนอร์ โอเค ทุกคนมีดินเนอร์ด้วยนะ เฮ้ย อาหารชนิดใหม่ปะ เพชรมาแล้ว วิ่ง วิ่งเร็ว ระยะไกล พี่แบร์อยู่เฉยไม่ต้องวิ่งตาม คา support ระยะไกลปะ ระยะไกลมาก เธอมันคืออะไรมันฮิวเลือดปะเราควรเราควรที่จะสร้างศัตรูใหม่มาให้คุณไหม ลองสิ มาสิ มาสิคะ เฮ้ย ได้ลูกซองมาว่ะแก เตรียมตัวเตรียมตัว เฮ้ยเฮ้ยกระสุนกระสุนกระสุน เก็บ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 เยอะมากเยอะมากเยอะมากโกสมาเฮ้ยเฮ้ยเธอใหญ่มาก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อึ๊บ นี่ไง ยิงค่ะ ทางนู้นทางนู้นอึ๊บ reload ก่อนค่ะ อุ้ยตายแล้วไม่ทัน มายัง หมดยัง โอเค เธอบอสใหญ่มาเลยเมื่อกี้งงมากทุกคน พวกมัน พวกมันหนังเหนียวมากกว่าที่ที่เราคิดเหรอ พวกมันหนังเหนียวมากกว่าที่เราคิดอย่าบอกนะว่ามันจะมีความแข็งแกร่งมากกว่านี้อะทุกคน หรือว่าสิ่งนี้อาจจะช่วยคุณก็ได้นะ สิ่งไหนวะ โอ๊ย อุ๊ย อะไรอะอะไร อะไรอะ What the hell What ฮะ ฮะ
She was a
ขอเก็บเพชรหน่อย ได้รับเพชรแล้วค่ะเลิศมากโอ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ แค่นี้คุณก็หนีไอ้แครอทบ้านั้นได้แล้ว ใช่ ไอ้แครอทนั้นฉันจำได้อยู่น่ากลัวมาก ทอนี่ไงแครอทยิงมันยิงมัน เฮ้ย แก ฉันจะโดน ฉันจะโดน ไม่นะ ยิงมันยิงมันเนี่ยยิงมันค่ะ ยิงมันยิงมันยิงมันทำได้ทำได้ทำได้ โอเค เราจัดการเจ้าแครอทบ้านั้นได้แล้วนะเธอทำไมฉันไม่อยู่ตรงนี้คนเดียวล่ะเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้ว เธอดู โอ้ ช่วยด้วยฉันไม่สามารถลงได้ ฉันก็ด้วยจ้ะฉันลงไม่ได้เธอช่วยฉันด้วยสิคะแอดมิน supporter น่าจะเป็นเหมือน เฮ้ย อะไรวะ ยิงเพื่อนตัวเองเหรอ เอ้ย ยิงเพื่อนแล้วเจ็บจริง โอ๊ยโอ๊ยแกจะฆ่าฉันเหรอ เอ้ยนี่โดนซะเถอะนี่ไง เจอกันแน่ เจอกันแน่ค่ะ โอ๊ยฉันจะตาย ยายอืม
Heroes never die.
A few moments later.
โอ้ my freaking god ขวานยักษ์ของจริงมาแล้วค่ะ ไหนดูสิ อุ้ย ตัดไม้โคตรไวเลยอะ ว้า โอ
Oh my God!
้
A tornado is forming!
อีกแล้วเหรอ
Bye!
เฮ้ย เฮ้ย พายุมาอีกแล้วเธอ เพชรมา เพชรมาแล้ว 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 เก็บเพชรเร็ว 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 เก็บเพชร เก็บเพชร เก็บเพชรให้หมด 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 ฮึบ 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 เก็บ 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 วีของมีค่ามาก เพชรคือของมีค่าของเรา โอ้ย ลมแรงมาก ลมแรงมาก การอัปเดตเหลืออีกแค่แปดนาทีเท่านั้นนะ ตอนนี้เราแทบจะไม่มีเวลาอยู่แล้ว เข้าใจค่ะพี่แอดมิน แต่แต่ว่าขอขวานอันนี้ไปใช้ด้วยได้ไหมคะ ชอบมากเลยอะ โอ้ my god อยากได้ เธอ ฉันอยากได้ขวานนี้ เธอ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามามากเลยนะ ขอบคุณที่ให้รอด้วย ค่ะ late ก็ late รอมาต้องนานแล้ว ขอให้เพลิดเพลินไปกับคลาสใหม่นะ แล้วก็ระบบความสามารถพิเศษด้วย ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าแล้วกัน ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะท่านหัวหน้า อุ๊ย <coughs> อะไรอะ นั่นคืออะไร เอ้ย เอ้ย โอ้ ได้ผู้ชนะแล้ว sniper ก็ต้องแพ้อยู่แล้วนะคะ แพ้ระยะประชิดอยู่แล้ว What is that? <gasps> What the hell was that? What? เพชรค่ะ ทราบว่าเป็นเพชรแล้วไง สองเท่า โอเค <gasps> Double ได้เพชรเยอะขึ้นเธอ รักกันไหม อ่า แล้วจะสู้กันเพื่ออะไรเอ่ย <coughs> มาดูคลาสใหม่ของเรากันบ้างนะคะ คลาสใหม่ของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยคลาสนี้เลยค่ะ คลาส support นะคะ คลาส support เนี่ยเขาจะเป็นผู้หญิงหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์เริ่มต้นจะมีผ้าพันแผลค่ะ มีพันธสัญญานะคะ พันธะเป็นสายใยสัมพันธ์นะคะ เชื่อมโยงกับใครก็ได้หนึ่งคนสามารถเลือกได้ แล้วก็ดูดซึม damage ของคนคนนั้นเข้ามากับตัวหาตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้าอยู่ใกล้ๆกับคนนั้นเราจะทำ damage ได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นเลเวลสองนะคะ ก็คือว่าถ้าเรากินข้าวอ่ะ ถ้าเรากินข้าวเพื่อนจะได้กินด้วย แล้วก็จะเห็นเป็นสายใยเนี่ยตลอดเวลา Oh my gosh คลาสที่สองนะคะ Gambler นะคะ เป็นนักพนันเนาะ ก็คืออุปกรณ์เริ่มต้นจะมีของที่ไม่สามารถรู้ได้ว่าคืออะไรนะคะ เขามีโอกาสนะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ ที่จะเขามีโอกาส ห้าสิบ สิบ ห้าสิบ ที่จะเปิดกล่องได้แบบสมมติว่าเราเปิดกล่องใช่ไหมกล่องดีอาจจะเป็นกล่องที่ดีขึ้นก็ได้ หรือว่ากล่องที่ดีเนี่ยอาจจะเป็นกล่องที่แย่ลงก็ได้นะ ทุกคนเขามีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ส่วนเลเวลสองก็คือมีโอกาส หกสิบ สี่สิบ ก็คือมีโอกาสมากขึ้นหกอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ในการที่จะเปลี่ยนตัวเนี้ยให้กลายเป็นของที่ดีขึ้น แล้วก็เลเวลสามคือทุกๆกล่องอาจจะมีเหรียญอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็คลาสต่อไปนะคะ คือคลาส อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็น cook อันนี้เป็นเชฟ คือเป็นเชฟคือดีกว่าปะ คือ cook เนี่ยราคาถูกกว่านะคะ แต่เชฟคืออะไรบ้าง <gasps> คือเชฟนะคะได้ station blueprint มาเลย คือเก่งกว่า cook ค่ะ Oh my gosh แล้วก็ได้สูตรอาหารมาด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำอาหารได้หลากหลายขึ้น แล้วก็ทำให้แบบว่ามีโบนัสหลากหลายเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ทุกอย่างที่เราถูกปรุงมาจะได้รับการปรุงมาเรียบร้อยแล้วเหมือนกับคลาส cook เลย คือกุ๊กเนี่ยเป็นทำอาหารธรรมดาแต่เชฟนี่คือเป็นแบบพ่อครัวใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เลเวลสองเนี่ยจะได้สูตรอาหารแบบใหม่ แล้วก็เลเวลสามก็จะได้สูตรอาหารแบบใหม่เหมือนกันโอ้โหมาค่ะต่อไปนะคะ Big Game Hunter อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครนะคะหกร้อยเลยเหรอเธอเขาจะมีไรเฟิลกับกระสุนไรเฟิลสิบสอง นัดนะคะ เขาสามารถกินสัตว์ได้ What? Can consume animal pelt อ๋อ คือเขาสามารถกินพวกขนสัตว์ พวกหนังสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นหนังกระต่ายเอ้ยไม่ใช่ เอ่อ เท้ากระต่าย หนังหมาป่าธรรมดาหรือหนังหมาป่าอัลฟาหรือว่าหนังหมีนะคะ แล้วก็เขาจะได้อะไรเป็นโบนัสอะไรอะโบนัส permanent bonus คือ แล้วเวลาเขาล่าเนี่ยเขาก็จะได้ drop rate มากขึ้น เขาจะได้แบบไม่มีจำกัดอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ข้อที่ สาม คือ เขาจะกินงาช้างแมมมอธได้ เพื่อที่จะได้รับ permanent gain health ก็คือเป็นอมตะปะ <gasps> Oh my goodness เธอขนลุกมาก มาทุกคนเดี๋ยวเราจะลองซื้อนะคะ อ๋อ นี่ไงเธอมันมี talent ด้วย คืออะไรอ่ะ อ๋อ เขาน่าจะอัปเดตอันนี้มาค่ะ เขาน่าจะอัปเดต talent ตัวเนี้ยมันเหมือนจะเป็นแบบสุ่มค่ะเพื่อนๆ มันเป็นแบบสุ่ม มันจะเป็น perk แบบสุ่ม ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องใช้เพชรตลอดเวลา โห อย่างเดี๋ยวเราลองสุ่มกันไหมอ่ะลองกันมา ลองนะ ลองนะ ได้ perk สุ่มของคลาสหมอมาค่ะ การชุบชีวิตใครขึ้นมา คนนั้นจะได้รับเลือดแล้วก็คนนั้นจะได้รับเลือดแล้วก็ความหิวมากขึ้น แล้วเราไงต่ออะเราสามารถ reroll ได้ด้วย คือเราได้ความสามารถของหมอมาเงี้ยหรอ คือเราได้ความสามารถของหมอมางี้ป้าทุกคน อ่ะเดี๋ยวสองซื้อทุกอันก่อนเลยนะคะ เชฟมาเลยค่ะ เชฟมาเลย อ่ะ support มาเลยนะคะ มาบวกเพชรไปเลยค่ะ สองพันห้าร้อย buck
A few moments later.
Talent ของเรานะคะที่เราสุ่มได้เนี่ยจะเป็น Talent ของ Scavenger นะคะ ได้เศษเหล็ก เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันนะคะ Let's go โอเค ตอนนี้นะคะสองเล่นเป็นคลาส Big Game Hunter นะคะ ตอนนี้สองได้กระสอบเก่า ขวานเก่ามา แล้วก็ได้ Pelt List มานะคะ Pelt List นี่นะคะ เหมือนเป็นรายชื่อของ Pelt หรอ คืออะไรอะอยู่ด้านขวาบนแฮะ อ๋อ เธอมันมีความสามารถต่างๆ แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวสอนจะอ่านให้ฟังนะ ถ้าเราถ้าเรากินหนังสัตว์เหรอ ถ้าเรากินเรา มันคือกินปะ consume อะถ้าเราได้เท้ากระต่ายสามอัน วิ่งเร็ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราได้หนัง ถ้าเราได้หนังหมาป่าสามอัน damage แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเราได้หนังสุนัขจิ้งจอกมาสามอัน เราจะเราจะอบอุ่นตลอดไปเลยอะเราจะอบอุ่นถาวร ถ้าเราใส่หมวก ถ้าเราได้หนังหมาป่าสามอัน มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่กระสุนจะได้รับคืนเวลายิง โอ้โห โกงว่ะ แล้วก็ถ้าเราได้หนังหมีห้าอันนะคะ หนังหมีสีน้ำตาลห้าอันอะเราจะได้รับการเพิ่มขึ้นของ เอช พี ยี่สิบห้า หน่วยถาวร ก็คือสมมติเรามีเลือดร้อยหนึ่งเพิ่มเป็นร้อยยี่สิบห้า ถ้าเราได้หนังหมี polar bear สามอันนะคะ เราจะมีความรุนแรงในการตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราได้งาช้างนะคะหนึ่งอันเนาะ ได้หนึ่งอันเองเหรอ เราจะ เธอมันบอกว่าอะไรรู้ปะมันบอกว่าถ้าเราได้รับงาช้างใช่ปะ แล้วเรากินงาช้างหนึ่งอัน เราจะมีเลือดเพิ่มห้า ถ้าเรากินอีกอันหนึ่งเราก็จะเพิ่มอีกห้า แล้วความสามารถนี้ไม่จำกัด นั่นหมายความว่าชีสามารถเป็น very tanky ได้เลยนะ โกงมาก ไม่ไหว โกงไม่ไหว อันเนี้ยบอกก่อน เรามีปืนไรเฟิลยาวอยู่นะ เราเป็นนักล่าสัตว์ใหญ่ค่ะเธอ เดี๋ยวเราดูสิ มีสัตว์แถวๆนี้ไหมนะ Oh my god thank you thank you ค่ะ ผิวหมาป่าหนึ่ง ผิวหมาป่าสอง ผิวหมาป่าสามอ่ะทุกคนคะ เดี๋ยวเราทดสอบแรกก่อนนะคะ ผิวหมาป่านะ ผิวหมาป่าสามอันนะคะ จะได้ damage มากขึ้นนะ กินดิ วิถ้ากินน้องแบบ ตอนนี้เรามี damage มากขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์มึงโกงอ่ะ มันโกงอ่ะ เราเราเราจะลองใช้ขวานดูนะคะ ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ หนังหมาป่าได้แล้วนะคะ มาเราทำภารกิจกัน เราทำภารกิจกัน แรงขึ้น แรงขึ้นนิดนึงเห็นปะกินค่ะ หนึ่ง เดี๋ยวเราเก็บก่อน โอเคค่ะ มามามาวางเลย โอเคค่ะ เท้ากระต่ายนะทุกคน เรียบร้อย มา กินเลย มันมันเร็วขึ้นยังวะ ทดสอบ ทดสอบก่อน โอเค มา มาทดสอบดี มาวิ่งกันดิ ตรงนี้ เอาตรงนี้นะ แล้วก็ไปตรงนี้นะ ไปตรงนี้ ตรงนี้ มาดูว่าใครจะไปไวกว่ากัน สาม สอง หนึ่งไปค่ะ ไวขึ้นนิดนึง ทุกคนเดี๋ยวฝากล่าล่าสัตว์ที่เหลือหน่อยนะ จะมีเอ่อจิ้งจอกนะคะ มีหมาป่าอัลฟา แล้วก็มีหมี แล้วก็มี polar bear แล้วก็มีช้างนะคะ เอาทีละอันก่อน เอาตัวอัลฟาก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ไปล่าด้วย หนังหมาป่าอัลฟาอันหนึ่งเวอร์ โอเค สวยค่ะ สวย thank you มากราชาลูก อันนี้ความสามารถพิเศษของเขาใช่ปะก็คือ ถ้าเขากินหนังหมาป่าอัลฟานะคะ เวลายิงอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์จะมีโอกาสได้กระสุนคืน อันนี้คือดี อันนี้คือดี มา เดี๋ยวเราลองกินกันเวอร์ มีโอกาสที่กระสุนนะคะ จะมีโอกาสยิงแล้วได้คืนด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่าอะแก เฮ้ย คืนปะเมื่อกี้คืน โอเค อีกตัวหนึ่งมา ขอได้ ขอได้ ได้เลยได้ปะเฮ้ย ฉันโชคดีดีวะ <gasps> ได้แล้ว มาทุกคนดูนะ เดี๋ยวเราจะนี่ให้ดู โอเคค่ะ หนึ่ง แล้วไงต่อวะ หรือว่าเราอาจจะต้องไป อ๋อ เหมือนเราต้องใส่หมวกสุนัขจิ้งจอกด้วยปะกันหนาวถาวรปะ Gain permanent warmth which stack with hats แต่มัน permanent เลยนะ permanent warm เลยนะ มันหมายความว่ายังไงวะ มันแบบไม่ มันจะไม่หนาวเลยปะ ต้องทดสอบดูไป เฮ้ย ฉันว่ามันก็หนาวน้อยลงจริงๆนะ เฮ้ย แกมันหนาวน้อยลงจริงนะเนี่ย ดูดิ ทุกคนดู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 อัตราดิ อัตราดิ เห็นปะมันนานนะ อยู่นะ กว่ามันจะลงลงลดลงอ่ะ อันนี้ อันนี้สองใช้หูกระต่ายนะเนี่ย ไอไอกระต่ายสองอันอ่ะ เธอมันเหลือหนังหมีธรรมดาอีกอีกห้าอัน หนังหมี polar สามอันเอง มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเว้ยแก ลองดูแล้วก็งาช้างอันเดียวพอแล้ว เออ พอแล้วกลับบ้านได้
Target
เจอหมีแล้วโว้ยฉันจะกินแกหนังหมีบ้า
lock.
ยัสอะพระเจ้า reload ให้เร็วกว่านี้ หมีมันอ้อพระเจ้าโอ้แย่แล้วสิฮึบโซะฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าไม่มีทางที่แกจะหนีฉันไปได้หรอกนางหมีบ้าโรคจิตเอ้ยฉันจะจัดการแกเองด้วยพลังแห่งหอก
A few moments later.
อุ๊ยได้กี่อันหนึ่งสองสามเฮ้ยอีกสักอีกสองอันเดี๋ยวฉันไปช่วยล่า goal ของเราวันนี้ก็คือแค่แค่ล่าสัตว์ให้มันได้ทุกอันอะแค่นั้นแหละไปไปล่าหมีกันอีกสองตัวอีกสองตัวทุกคนทำได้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 ไปเลยค่ะ let's go โอ้ยมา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 อุ๊ยอุ๊ยมามาเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วยเลิศว่ะเฮ้ยได้งาช้างอีกหนึ่งแกเดี๋ยวฉันช่วยยิงนะตอนนี้เราขาดเป็น polar bear นะคะแล้วก็เอ่องาช้างนะเดี๋ยวเรา polar ขอ polar bear ก่อนได้ไหมมาทุกคนเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราตีกระต่ายปกติเราตีเมื่อกี้เราตีห้าทีตายใช่ไหมโอเค หนังหมีหนังหมีหนังหมีที่สามเธอเรากินหนังหมีได้สามตัวแล้ว ตอนนี้เรา damage เราจะเพิ่มขึ้นไหมเดี๋ยวเราหากระต่ายสักตัวมาค่ะหนึ่งสองสามนะคะ เพิ่มขึ้นนิดนึงจริงๆ เพราะว่าปกติตอนแรกจริงๆมันครึ่งหลอดนะคะ แค่นี้แหละที่จะทดสอบให้ดูนี่แหละเออ แล้วก็อีกอันนึงนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามามากินอันนี้กันหนึ่งสองสาม เลือดเราจะเพิ่มนะคะ เราเพิ่มได้สองอัน ตอนนี้เรามีเลือดนะคะสิบ ยี่สิบห้า เอช พี ใช่ไหมเราเพิ่มไปอีกห้าอีกห้าเป็นสามสิบห้า เอช พี เราจะถึกมาก ฉันอยากฉันอยากลองดูความถึกของตัวเองว่ะ หนึ่ง สอง สามเฮ้ย สี่ครั้งเหลือครึ่งหลอด โอเค อ่ะก็คือสรุปนะคะ Big Game Hunter นะ Big Game Hunter เนี่ยก็คือจะได้อะไรมาบ้าง ไรเฟิลหนึ่งกระบอก กระสุนไรเฟิลสิบสอง นัดนะคะ เลเวลหนึ่งกินหนังสัตว์ได้เพื่อรับ buff ถาวรต่างๆนะคะ โดย buff ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน ปึ้งนะคะ เลเวลสองคืออัตราในการ drop หนังในการล่าสัตว์เนี่ยสูงขึ้น แล้วก็สามารถกินหนังสัตว์ได้ไม่จำกัดด้วยนะคะ ไม่รู้ว่ามันไม่ไม่กินหนังสัตว์ได้ไม่จำกัดหรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนมัน มันมันมันบังอ่ะฉันก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกัน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับอัปเดตใหม่สุดปังของ ninety-nine Nights in the Forest ทั้งระบบแอดมินสุดปั่น คลาสใหม่ที่โคตรจึ้ง ระบบคูณสองของเพชร และระบบ Talent ที่โคตรจะปังเลยอะบอกเลยว่าใครยังไม่ลองนะคะ ต้องเข้าไปจัดแล้วล่ะ ถ้าชอบการอัปเดตสรุปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub แล้วเจอกัน patch หน้าค่ะ บ๊ายบาย